เย้ หงส์ลงน้ำแล้ว เอา เมื่อกี้มาไม่ทันน่ะ ตอนที่กำลังเอาลงอะเนาะ อยากจะเห็นตอนที่เอาลงน่ะ วิ่งมาไม่ทัน เอ๊ะ หงส์ได้ลงน้ำแล้ว เฮงเฮงรวยรวยโชคดี โชคดี โชคดี หมาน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  เลิกงามยามดีเด้อ เอาลงไว้รอวันลอยกระทงค่ะ เอาไปเลยสองหน่อสองหน่อ ไปปรับไอ้เนี่ย น้ำพุมันล้มอ่ะ ไปแก้ไขน้ำพุหน่อย
เรื่องอยู่
หงส์ลงน้ำแล้ว หงส์เป็ด หงส์ หงส์เป็ด หงส์โชคลาภ หงส์สิริมงคล <laughs> เย้ เจอพญานาคก็ขอให้ท่านให้โชคให้ลาภให้ถูกหวยเด้อ เนี่ยน้ำพุมันล้ม ต้องไปซ่อมน้ำพุ อ้าว เอาเรือหงส์ลงไปซ่อมน้ำพุ คนดึงแห ดึงละ ดึงอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร ดึงแหน แล้วไปโดนน้ำพุ ล้ม
เหยียบนี่เหยียบมันได้ไหม เหยียบมันได้ไหม
ได้ มันต่ำนี่แหละ
ได้แล้วเนาะ
ขึ้นข้างหลัง ยกขึ้นข้างหลัง
ขึ้นละ ปั่นไป
<laughs> สิงห์ยุนี่สิงห์ลุยอยู่แล้ว
นี่นายใส่ชุด
<laughs> สุดยอด สุดยอด
ใส่ชุดเกี่ยวข้าว
น้ำพุตั้งได้แล้ว แต่ว่ายังไม่พ้นน้ำ ต้องน้ำแห้งกว่านี้อีกหน่อย มันจะพุ่งกระจายสูงๆ เลย หงส์ก็ลงน้ำแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้จะลงไปปั่นจักรยานหงส์